นี่คือแชมพูสมุนไพร นี่คือสเปรย์สกัดน้ำย่านาง และนี่คือสบู่ตำลึง ทั้งหมดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการแปรรูปจากสมุนไพร ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ด้วยฝีมือวิสาหกิจชุมชนสตรีศรีคลองข่อย
เริ่มแรกคนในชุมชนเขาก็ปลูกสมุนไพรใช้เอง แต่ไม่ได้ขายทำไปทำมาก็เลยรวมตัวกัน ทำเป็นวิสาหกิจ ผลิตสินค้าไปขายเองสินค้าที่เราทำก็จะมีแชมพูสมุนไพรสบู่สเปรย์น้ำยาซักผ้า
มีนักศึกษามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรื่องการขอมาตรฐานเรื่องเลขจดแจ้ง เรื่องฉลาก แล้วก็มาสอนการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้รู้ว่ากลุ่มวิสาหกิจเนี้ยได้กำไรหรือขาดทุน เลยทำให้คนในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ย มีความร่วมมือช่วยเหลือกันมากขึ้น
จากที่พวกเรานักศึกษาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน สามารถช่วยเพิ่มรายได้จากการขายสินค้าใหม่เพิ่มขึ้น หกพันยี่สิบเก้า บาท หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สามารถลดต้นทุนการผลิตแชมพูสมุนไพรได้ร้อยละ หกสิบหกจุดสองสอง และเพิ่มรายได้จากการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสองสี่ จากต้นทุนที่ลดลงและรายได้ที่เพิ่มขึ้น จะทำให้วิสาหกิจชุมชนมีกำไรที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยพัฒนาให้วิสาหกิจชุมชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
พวกเราก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ได้จัดทำโครงการออมสินยุพรักษ์ถิ่นขึ้นมา ซึ่งทำให้พวกเรานะคะสามารถนำความรู้จากทฤษฎีในห้องไปใช้ในการปฏิบัติจริง และทำให้วิสาหกิจชุมชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
ดิฉันมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากและควรสนับสนุนให้มีต่อไป หลาย ๆ ปีนะคะอีกต่อไปเรื่อย ๆ เพราะว่าตัวโครงการนี้ทำให้เด็ก ๆ ได้ใช้เนื้อหาของวิชาความรู้เนี่ยในชีวิตจริงได้ เขาไม่ได้เดินแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามตำราที่เขาเรียนมา แต่เขาจะรู้จักใช้ความรู้ที่มีไปประยุกต์ใช้กับวิสาหกิจชุมชน ในสถานการณ์ของชีวิตจริง